ยินดีต้อนรับสู่ AutoReviews ช่องของคุณสำหรับรีวิวรถยนต์สเปคและคุณสมบัติล่าสุดวันนี้เราจะพาคุณมาทำความรู้จักกับ 2025 Ford Hennessey Velociraptor 6x6 รถกระบะสุดโหดที่สร้างขึ้นบนพื้นฐานของ Ford F-150 Raptor หากคุณเป็นแฟนของรถออฟโรดขั้นสุด รุ่นนี้ถูกออกแบบมาเพื่อท้าทายทุกขีดจำกัดด้วย ระบบขับเคลื่อน 6 ล้อช่วงล่างสุดแกร่งและการปรับแต่งเครื่องยนต์ประสิทธิภาพสูง ใต้ฝากระโปรง Velociraptor 6x6 ติดตั้งเครื่องยนต์ V6 EcoBoost ขนาด 3.5 ลิตร twin turbo ที่ได้รับการปรับแต่งโดย Hennessey Performance ให้มีกำลังมากกว่า 600 บวกแรงม้าและแรงบิดกว่า 600 นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 10 สปีดทำให้การส่งกำลังราบรื่นและทรงพลัง ระบบขับเคลื่อน 6 ล้อช่วยให้รถมีการยึดเกาะและความมั่นคงสูงสุด เหมาะสำหรับการขับขี่แบบออฟโรดสุดโหด ดีไซน์ภายนอกดูดุดันและล้ำสมัยโครงสร้างรถถูกยืดออกเพื่อรองรับล้อเพิ่ม พร้อมติดตั้งกันชนออฟโรดแบบ custom บาร์ไฟเลตและซุ้มล้อขนาดใหญ่ทำให้ Velociraptor 6x6 ดูทรงพลังและโดดเด่นบนท้องถนนรถคันนี้ใช้ยางออฟโรดขนาด 37 นิ้วหุ้มล้ออัลลอย 20 นิ้วแบบพิเศษ เพื่อให้มีระยะยกสูงและความทนทานสูงสุด กระจังหน้าดีไซน์พิเศษพร้อมโลโก้ Hennessey ทำให้รถคันนี้แตกต่างจากกระบะทั่วไปอย่างสิ้นเชิง เมื่อเข้ามาภายในคุณจะได้สัมผัสกับห้องโดยสารสุดหรูและล้ำสมัยที่ผสานความแข็งแกร่งเข้ากับความสะดวกสบาย วัสดุภายในใช้หนังแท้และอัลกันตาร่าระดับพรีเมียมพร้อมลายเย็บและโลโก้ Hennessey แบบพิเศษหน้าปัดดิจิทัลเต็มรูปแบบและหน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาดใหญ่ทำให้การควบคุมทุกอย่างเป็นไปอย่างง่ายดาย ระบบเสียง Bang & Olufsen ระดับ High-End มอบประสบการณ์เสียงที่ยอดเยี่ยม และยังมีระบบช่วยขับขี่อัจฉริยะทำให้ Velociraptor 6x6 เป็นรถที่ขับง่ายแม้บนเส้นทางที่ท้าทาย ด้านสมรรถนะ Velociraptor 6x6 ถูกออกแบบมาเพื่อการผจญภัยเต็มรูปแบบ ช่วงล่าง Fox Racing แบบพิเศษให้การรองรับแรงกระแทกขั้นสูงสุด สามารถขับขี่ผ่านภูมิประเทศที่โหดที่สุดได้อย่างมั่นใจ นอกจากนี้ยังมีโหมดขับขี่แบบ Baja สำหรับการวิ่งทางทรายด้วยความเร็วสูง รวมถึงโหมดอื่น ๆ ที่ปรับให้เหมาะกับทุกสภาพถนน 2025 Ford Hennessey Velociraptor 6x6 เป็นรถกระบะสุด Exclusive ที่ผสานพละกำลังสุดขั้วดีไซน์แห่งอนาคตและความสามารถในการลุยทุกเส้นทาง หากคุณกำลังมองหารถกระบะที่เหนือระดับ นี่คือหนึ่งในตัวเลือกที่ดีที่สุดที่คุณสามารถเป็นเจ้าของได้ หากคุณชอบรีวิวนี้อย่าลืมกดไลค์คอมเมนต์และกดติดตาม AutoReviews เพื่อรับชมรีวิวรถยนต์สเปคและคุณสมบัติที่น่าสนใจอีกมากมาย รอติดตามเนื้อหาสุดพิเศษของเรา แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า